ค่ะ วันนี้ นี่ เดี๋ยวจะมาทำอันนี้ เห็นไหมคะ ดู นี้นะ ที่เป็นหู เหมือนหูเสือหูแมวอะไรสักอย่าง ของแชป ที่อันซื้อไอ้เม็ดเม็ดอันเนี้ยมา เนี่ยเม็ดแหลมๆเนี่ย เม็ดแหลมๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมาทำนะคะ ตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็คือเม็ด แหลมๆแล้วก็ ที่คาดผม แบบแบนๆ แล้วก็กระดาษ สีดำ จริงๆเขาใช้หนัง PVC แต่ไม่มีอันใช้กระดาษ สีดำ แล้วก็ปืนกาว นะคะ แล้วก็กรรไกร แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา เนี่ยตัดแบบสร้างแบบแล้วเอากระดาษอ่อนๆมาสร้างแบบเป็นรูป แบบหูแมวตัวนี้ แบบรูปหูแมวนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำให้ดูนะคะ เดี๋ยว ก่อนอื่นเราก็จะมาวางแบบ เดี๋ยวตัดหูเสร็จแล้วจะมาให้ดู นะคะ เดี๋ยวตัดอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยว ตอนนี้ตัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะประกบครึ่ง เดี๋ยวเราจะทากาว 2 อัน เพราะว่าเดี๋ยวต้องมาประกบแบบนี้ นี่ 2 อัน ไม่ได้หู ก็ใส่เป็นหู เดี๋ยวทากาวก่อน แล้วพอทากาวเสร็จเราก็จะเอา ปืนกาวมายิงไอเม็ดนี่ใส่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวทากาวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะ เดี๋ยวจะ ติดให้ดูนะคะว่า มันจะทำยังไง ข้างนี้ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวข้างนี้ติดให้ดู ใส่เข้าไป หลังจากติดกาวแล้วก็ใส่ เข้าไป เดี๋ยวจะเอาเมลยิง กะระยะให้มันได้เท่ากันสองข้าง นี่กะระยะก่อน เนี่ย แล้วเราก็ จะเอาเมลยิง เข้าไปในรู เพื่อล็อกมัน ให้อยู่ไว้ก่อน ก่อนที่จะมาติดเนี่ย ร้อนนิดนึง เอ๊ะ เมลออกนอกกรอบ ไม่เป็นไรแต่เรามาเก็บได้ โอ้ยร้อน มันจะร้อน มันจะมีแผ่นๆออกมาก็ดึงออกได้นะ เห็นไหมติดสองฝั่ง ถ้าไม่ใส่เมลเดี๋ยวมันเวลาใส่แล้วมันเคลื่อน นี่ เอาก่อน ถ้าใครกลัวร้อนใช้แหนบก็ได้นะ แหนบหนีบ ทีนี้เดี๋ยวเรารอให้มันเย็น นี่ ข้างหลังไม่ได้ใส่หมุด ข้างหน้าจะใส่หมุด มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวติดหมุดให้ดูนะคะ เอาเมล ใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็ติด ให้ได้ตรงกลาง เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตึ๊ด มันจะแห้งเร็วมาก นี่ แล้วก็ติด ติด ทั้งหมด 7 แถว นี่นับให้ดู 1 2 3 4 5 6 7 ติดไปจนรอบ แล้วก็ เราก็จะมาติดตามนี้อีก ติดจนเสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวติดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาให้ดู นะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดู เดี๋ยวตอนนี้ขอติดให้เสร็จก่อน เดี๋ยวติดให้ดูอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวลองติดให้ดู ติดอย่างนี้มันจะแน่นหรือเปล่า ไม่เห็นอะปัญหาคือ ไม่ค่อยเห็นนี่ แอด นี่ เดี๋ยวติดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาให้ดูนะ
นี่ค่ะ
ตอนนี้คือทำเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเก็บด้านข้างด้วยปากกาเมจิก สีดำ ระบาย มันก็จะกลายเป็นสี ดำทั้งหมดนะ อ่ะ สมมุติว่าทาเสร็จแล้ว สมมติว่าทาเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาใส่ให้ดู วับ นี่ เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวให้ดูคู่กับ ในหนังสือเลยเห็นไหม เหมือนไหมเหมือนไหมนี่ เสร็จแล้ว ของแชป690นะคะของแอนนี่ ตัวคาดผม10 บาทหรือ5บาทจำไม่ได้ซื้อหลายอย่าง ตีซะ10 บาทตัวคาดผม10 บาท แล้วก็ หมุดเหล็ก นี่55 บาท แล้วก็กระดาษสีดำเนี่ย ถ้ามีบังเอิญว่าแอนเอามาจากอันนี้ เอามาจากโบชัวของแชป มันมีสีดำๆก็เลยตัดเอามาใช้ ก็เลยไม่ได้เสียตังค์แต่ถ้าไปซื้อตามร้านอุปกรณ์ พวกงานฝีมือก็น่าจะแผ่นละ15 บาทแผ่นใหญ่ๆนะกระดาษแข็งๆอ่ะ กระดาษอาร์ตอะไรเงี้ยค่ะน่าจะซื้อจาก B2S ได้เงี้ยก็ตกแผ่นหนึ่ง20 บาทเบ็ดเสร็จไม่50ประมาณ 70-80 แค่นี้เองจาก650เหลือในมูลค่าประมาณ80 บาท นะคะ แต่ถ้าใครไม่มี hot melt ใครที่ไม่มี hot melt หรือว่าไม่มีปืนกาวแนะนำให้ใช้กระดาษกาวสองหน้าแบบที่เป็นแบบใสๆบางๆอ่ะ ที่เป็นใสๆบางๆกระดาษกาวสองหน้าแบบที่เขาชอบเอามาติดพวกอุปกรณ์ฝีมืออะไรอย่างนี้นะคะ นี่แป๊บแป๊ว ชอบตั้งแต่เปิดคอลเลกชันแล้วล่ะแต่เห็นว่ามันแพงเกินมันไม่แบบไม่สมควรเสียตังค์650 690ก็เลยบอกกติว่าเดี๋ยววันหลังไปสำเพ็งแล้วจะไปซื้อไอ้หนามๆนี้มาทำเฮ้ แล้วเราก็จะใส่ไป เดินห้าง เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวดูหนังต่อ เดี๋ยวไปดูหนังก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา ทำเล็บที่ใช้ที่ซื้อมาเมื่อเย็นนี้ที่มันเป็นกำมะหยี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นทำให้ดูวันนี้ไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าพรุ่งนี้มี งานติดบล็อกเล็บมันจะเลอะ ทำไปแล้วมันก็ต้องกลับมาล้างเพราะว่ามันจะใช้ปากกาเดี๋ยวเล็บมันเลอะเสียดายของเดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวให้ดูนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ